สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับมานะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ดูไม่ทันไลฟ์สดนะหรือดูไลฟ์สดแล้วไม่จุใจอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปวิดีโอนี้ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะทำพรุ่งนี้นะแต่ว่า ไม่เอาดีกว่านะผมไม่อยากให้เพื่อนๆเหงานะครับมาทำคลิปวิดีโอมาอีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับมา หลังจากที่เราได้ไลฟ์สดนะแล้วก็ได้ทำคลิปอวยพรอะไรไปหลายๆอย่างแล้วนะครับอ่ะวันนี้เราเข้ามาสู่หัวข้อคลิปเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์บ้างกันแล้วกันนะครับนะ สังเกตจากที่ดูในการดูจากที่ไลฟ์สดมานะครับรวมถึงคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนขอเข้ามาในโพสต์เนี่ยนะครับผมมันจะมีเคสเกี่ยวกับเรื่องราวของคนในใจ ที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าคนในใจนะครับเป็นยังไงบ้างนะพลังงานเขาโอเคไหมนะครับและเขาจะมีโอกาสแบบสานสัมพันธ์อะไรกับเราต่อนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะหัวข้อคลิปก็คือคนในใจของคุณณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเขา เหมือนกับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไพ่จะเล่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของคนในใจบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมมี2สำรับนะเดี๋ยวใช้2สำรับเล่าเรื่องไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมรบกวนให้เพื่อนๆหลับตาหน่อยนะครับ คลิปนี้น่าจะอัพเสร็จน่าจะราวๆ 3 ทุ่มครึ่งนะครับนะไม่รู้ว่าคนจะเลิกดูกันไปแล้วหรือยังนะฮะอ่ะโอเค จะพยายามอัพให้เร็วที่สุดนะทุกคนครับเดี๋ยวส่งพลังงานให้เขาหน่อยวิธีการก็หลับตาครับแล้วก็นึกหน้าคนคนนั้นให้หน่อยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้พี่ไพ่สองสำรับนี้ลองเล่าเรื่องราวคร่าวๆนะครับระหว่างคุณกับเขานะว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงนะครับนะ โอเค นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมเริ่มด้วยสำรับนี้กันก่อนนะครับขอดูเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณหน่อยว่าคุณกับคนในใจของคุณเนี่ยนะครับผมพลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไงนะครับนะมันเป็นการทำนายโดยรวมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็ให้น้อมรับแต่พลังงานดีๆหรืออะไรที่พอเกี่ยวข้องบ้างนะครับมันไม่ได้ตรงกับทุกคนอยู่แล้วนะครับขอขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักนะครับขอบคุณมากเลยนะครับและหวังว่ารอบนี้มันจะไม่มีเสียงก๊อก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 อีกนะฮะผมจะพยายามระวังนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะให้ไพ่ค่อยๆทำนายแล้วก็ค่อยเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับนะ โอเค Five of Wands วุ่นวาย สับสน นี่น่าจะเป็นพลังงานที่น่าจะตรงกับเพื่อนๆมากที่สุดนะครับนะสับสนวุ่นวาย ไม่ชัดเจน นิ่งแข็ง หรือไม่ก็ มีคล้ายๆกับ ปากไม่ค่อยดี เจ็ดดาบมีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่าง แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งอยู่ในใจ เป็นแบบนี้มาอย่างยาวนาน โอเค5ใบแรกนะครับที่อยากจะถามถึงสถานะอันนี้จะเป็นการเช็คพลังงานโดยคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจก่อนว่าจะดูคลิปนี้ต่อจนจบหรือไม่นะครับนะ สถานการณ์ของพลังงานที่เกิดขึ้น5ใบนี้ได้ออกมาเล่าว่ามันมีทั้ง1ความสับสน ความไม่ชัดเจน นะและก็อะไรอีกหลายๆอย่างที่มันตีกันอยู่ในหัวกระทบกันอยู่ในใจ ไม่มีอะไรที่มันออกมาเป็นรูปธรรมชัดเจนขนาดนั้น ทั้งเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของคุณเองรวมถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสถานะความสัมพันธ์ ครั้งนี้ด้วย ไม่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่ปรากฏและแสดงออกมามันคือใบนี้ครับคือการแสดงออกมาในความนิ่งเฉย ความเงียบ หรือการแสดงท่าทีในเชิง ก้าวร้าวออกมา ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่จะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาคนนี้มันเป็นรูปแบบนี้คือ 1 ไม่ชัดเจน ไม่เข้าใจว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไรไอ้ที่คุยกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีความหมายอะไรหรือเปล่า และ มันก่อให้เกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นอ้ำอึ้งนิ่งเงียบหรือมันบางทีก็ปากร้ายใส่ไปเลย จนกลายเป็นเจ็ดดาบ มี2ความรู้สึกเกิดขึ้นคือ1มันเกิดบาดแผลในใจ เกิดบาดแผลในความสัมพันธ์ที่อะไรเนี่ย จะทำอะไรสักอย่างได้ไหมคือจะคาราคาซังอย่างนี้เหรอ คือมันไม่สุดสักทาง จะว่าสนใจเราก็ไม่ จะอยากอยู่คนเดียวอ้าวก็ไม่อีก เพราะในเวลาที่ผมไม่รู้เพื่อนๆเป็นอย่างนี้ไหมนะเวลาเพื่อนๆอยากใช้ชีวิตปกติทำงาน ทำกับข้าวทำงานบ้านดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย พอคุณไม่สนใจพอคุณอยากจะอยู่กับตัวเองบ้างคนคนนี้ก็ดึงคุณกลับมาให้ต้องมาสนใจแต่พอคุณจะสนใจพอคุณจะอะไรก็ด้านทำอะไรก็ไม่รู้แปลกๆไม่คุยบ้าง ถามทีตอบทีบ้างอะไรบ้างที่มันดูแปลกๆอ่ะจนบางทีคุณก็สับสนว่าเฮ้ยตกลงจะเอายังไงกันแน่เนี่ย King of ราชาถือเหรียญนะคือจะเอายังไงกันแน่จะชัดเจนได้ไหม คือให้มันชัดเจนเถอะจะเอาสักอย่างได้ไหมนะจะคือจะไปก็ไป จะอยู่กับเราก็อยู่ คือมันจะแตกต่างกับการเว้นพื้นที่ว่างนะคือถ้าเว้นพื้นที่ว่างอ่ะมันยังพอเข้าใจได้ว่า คือเรารักกันเราอะไรกันมันยังแสดงออกมันยังอะไรชัดเจนแต่อย่างน้อยบางทีอ่ะมันอาจจะมีการต้องเว้นว่างบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ยังพอเข้าใจได้แต่ในกรณีของพลังงานตรงนี้คือเว้นไปเป็นกิโลเลยแล้วพอคุณไม่สนใจพอคุณจะเริ่มออกแล้วไอ้คนนี้ก็ดึงกลับเข้ามาก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยมันเลยเป็นความรู้สึกที่คือไม่รู้ว่าไอ้ ถ้าเป็นในภาษาของที่ผมเคยอ่านนิยายมานะมันคือคำว่าไม่รู้ซ้ำว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไรอยู่ในจุดยืนอะไรและเป็นอะไรด้วยในชีวิตตอนนี้ เพียงแค่มีตัวตนของกันและกันเท่านั้นและมันเป็นความรู้สึกแบบนี้มาอย่างยาวนาน คำถามคือใช่หรือไม่ ถ้าใช่ฟังต่อถ้าไม่ใช่ปิดคลิปตอนนี้ยังทันนะครับ โอเคนี่คือลักษณะพลังงานของคนคนนี้ไพ่ออกมาบอกโดยชัดเจนนะครับว่าสถานะระหว่างคุณกับคนที่คุณนึกถึงหรือคนในใจคุณมันเป็นแบบนี้นะ และทีนี้ผมจะเปลี่ยนสำรับใช้อีกสำรับหนึ่ง ในการเล่าเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร นี่อันนี้ถือว่าน่าจะเป็นคลิป service เลยนะเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทันไลฟ์สดนะครับหรือเพื่อนๆที่ดูไลฟ์สดแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่อิ่มนะยังไม่จุใจแล้วรู้สึกว่าหัวข้อนี้มันดึงดูดนะรวมถึงเพื่อนๆที่เพิ่งติดตามมาใหม่นะครับรู้สึกว่าหัวข้อนี้มันดึงดูดลองชมได้นะครับคลิปนี้เป็นของทุกคนอยู่แล้ว ที่ดึงดูดนะเพราะพลังงานอ่ะผมว่านะอย่างที่บอกไปอ่ะ ไม่มีอะไรที่มันบังเอิญหรอกในโลกนี้การที่ใครสักคนหนึ่งมาดึงดูดคลิปวิดีโอนี้แล้วคลิป YouTube เป็นร้อยๆเป็นพันๆคลิปเลยนะและมาดึงดูดแล้วมาพบเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นเอาจากต่อจากนี้และนับจากนี้ครับพี่ไพ่ อยากจะบอกอะไรย้ำอีกครั้งใช้วิจารณญาณปลาวาฬกับจักรยานช่วยไม่ได้โอเค Devil ความผูกพันแต่ขออนุญาตคว่ำถ้าหลอดไม่พอใจ8ดาบปิดกั้น9เหรียญ พัฒนา2ไม้เท้าเคียงคู่ เด็กถือเหรียญความในใจ6เหรียญความช่วยเหลือ Take care 10ถ้วยความสุข หรือความชัดเจนก็ได้ครับ The Star เสน่ห์ความโดดเด่นความแผ่วพราว ใต้สำรับขึ้นเป็น Strength ผมว่าถ้าใครได้ฟังพลังงานนี้น่าจะต้องมีถอนหายใจสักเฮือกแหละผมว่าแต่อันนี้คือตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคุณนะอย่าไปอินกับมันมากนะ ให้คุณพิจารณาจะใช้วิจารณญาณเอาเองโอเคไหมครับนะเพราะไม่อยากให้เพื่อนๆทุกข์กัน ดูจากที่มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้และนับจากนี้ไปสู่ในหนทางของอนาคตข้างหน้า ใบนี้มันขึ้นเลยนะผมลืมแล้วความจำสั้น โอเคเดวิลความผูกพันเนาะ เขา หรือตัวคุณหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะคงอยู่ต่อไปในฐานะของความสัมพันธ์แบบผูกมัด นะครับคือจะผูกมัดแบบนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องชัดเจนเมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆเลยคือ มันต้องเป็นแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆแล้วดูเหมือนว่าสถานการณ์มันจะบีบบังคับหรือแม้แต่ตัวฝั่งของเขาเองนะก็จะบีบบังคับให้ทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณจะต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่ผมทำนายไพ่หรืออ่านนิยายแนวดราม่าวะเนี่ยทำไมพลังงานมันดูแปลกๆเหมือนผมดูละครเรื่องสวรรค์เบี่ยงเลยอะ เฮ้ยผมเห็นผมงี้ผมก็ติดละครนะสมัยก่อนอะ คือไม่รู้แหละว่าเป็นอะไรกันแต่เขาจะผูกมัดคุณ และจะค่อยๆใช้สิ่งนี้ รวมถึงระยะเวลาในการสร้างความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆไอการที่เขามาหายหายหรือการที่เขาไม่ชัดเจนเนี่ยส่วนหนึ่งคือเหมือนเขาอยากจะทบทวนตัวเองด้วยมากกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะเป็นใครในชีวิตคุณและเขาควรจะฟังระยะโกรธนะควรวางคุณไว้ตรงไหน และเมื่อทุกอย่าง มันชัดเจนซึ่งผมมองว่าน่าจะอีกไม่นาน เขาจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์และจะค่อยๆทำให้คุณได้รู้ผ่านทางฟังให้ดีผ่านทางการกระทำซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมมองว่า เป็นสิ่งที่เราต้องตีความ เคยได้ยินคำพูดของนาเน็กไหมครับอันนี้นาเน็กพูดเองนะการกระทำสำคัญกว่าคำพูดแต่คำพูดชัดเจนกว่าการกระทำการกระทำเป็นสิ่งที่ ปรากฏ ให้เห็นโดยสายตาได้ชัดเจนกว่าคำพูด แต่คำพูดมันส่งอิทธิพลถึงความรู้สึกได้ดีกว่าการกระทำ มีหลายคนตั้งคำถามนี้ว่าโอ้ก็แสดงให้เห็นแล้วไงก็ทำให้เห็นแล้วไงมันยังไม่พออีกเหรอคำถามต่อมาคือมัน impact เท่ากับคำว่า รักหรือคำว่า อะไรที่ออกมาจากความรู้สึกจริงๆไหมล่ะ มันต้อง balance นะครับทั้งการกระทำและคำพูดผมก็เคยคิดครับ ก็แสดงไปให้เห็นมันก็พอโดยเฉพาะถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้ชายเหมือนผมนะ ย้ำเลยคือเพศนี้เลยคือเพศชาย นะครับพวกเราเป็นเพศที่ปากหนักมาก ผู้หญิงรู้ LGBTQ รู้ผู้ชายเป็นเพศที่ปากหนักที่สุดในโลกเป็นคือปากค่อนข้างหนักแต่ผมไม่ได้พูดทุกคนนะแต่เท่าที่ผมเห็นโดยรอบข้างโดยจากที่เห็นตามๆมานะครับ โดยอุปนิสัยค่อนข้างปากหนัก จะพูดก็ต่อเมื่อคนคนนั้นเป็นคนที่สำคัญจริงๆเท่านั้นนี่สำหรับผู้ชายนะและผมไม่ได้อวยนะ แต่ไม่ใช่แค่กับผู้ชายหรอกครับบางทีนะ บางผู้หญิงบางท่าน LGBTQ บางท่านก็มีนิสัยแบบนี้คือเน้นการกระทำมากกว่าคำพูด แต่เราต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีการกระทำมันไม่ชัดเจนเท่ากับคำพูด ซึ่งคนคนนี้เขาจะค่อยๆแสดงออกมาจะทำอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งที่มันถึงฟิล ที่สุด จนกระทั่งถึงคุณต้องบีบคั้นที่เขาพูดนะฮะเขาถึงจะพูดออกมานะครับและเชื่อเถอะถ้าเกิดเขาได้พูดแล้วก็โอ้โห หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือน9ซะอีก เด็กถือเหรียญ6เหรียญและ10ถ้วยครับ3ใบนี้คือที่มาของประโยคที่ผมพูดเมื่อกี้ และเขาจะทำให้คุณกลายเป็นตัวจริงได้ในที่สุดครับ ผมไม่อวยนะผมอ่านตามหน้าไพ่ และก็ไม่ได้ตรงทุกคนด้วย ประเด็นมันอยู่ที่ใบใต้สำรับที่มันขึ้นว่า Strength หมายถึงการอดทนรอคอย มันต้องใช้เวลาทั้งคุณและเขากว่าทุกอย่างจะลงตัว กว่าทุกอย่างจะชัดเจน แต่ผมค่อนข้างเป็นห่วงว่า มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือเปล่า หมายถึงแบบ เพลงก่อนไหม เพราะถ้าถึงเวลานั้นผมว่า ต่อให้เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่นะจริงๆค่อนข้างเป็นห่วงนะ แต่ในท้ายที่สุดถ้าที่ผมเห็นจากหน้าไพ่มันจะชัดเจนเองในสักวัน นะครับ นะแล้วคุณควรทำยังไงในความสัมพันธ์นี้อ่ะมาสู่คำถามยอดฮิตตัวคุณควรปฏิบัติตัวยังไงครับ นะ แนะนำเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆควรปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะ ไอ้นี่9ดาบ3ไม้เท้า7เหรียญ6เหรียญ6ใบดาบ6ดาบ6ดาบขออภัย สิ่งที่คุณควรทำนะครับเป็นคำแนะนำที่ผมแนะนำในหลายๆคลิปเลย1ครับ9ดาบคิดมากกังวล หากคุณมีสิ่งนี้อยู่สลัดออกซะ ไม่ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้น นะครับตัวคุณจะทุกข์ออกซะเปล่าๆจงอยู่กับปัจจุบันครับ3ไม้เท้าถ้าเขาจะทักมาก็ทัก ก็ว่างคุยถ้าคุณไม่อยากคุยเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ถึงเขาจะทำได้เขาก็ทำคุณไม่ได้สุดหรอก เพราะต่อให้คนคนนี้เขาจะเก่งจะอีโก้จะนิ่งจะแข็งจะอะไรยังไงแค่ไหน คนคนนี้ผมรู้สึกได้ว่าเขาแพ้ทางคุณทุกทางเลยนะถ้าคุณเอาจริงอะ ตั้งใจใช้ชีวิตต่อไปครับ7เหรียญทำในสิ่งที่ทำอยู่นะตอนเนี้ยที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยโฟกัสกับเรื่องตรงหน้าก็พอนะครับส่วนเรื่องของเขาปล่อยให้เป็นสายลมไป นะครับ เมื่อถึงเวลาจริงๆถ้ามันไปต่อไม่ได้หรืออะไรยังไงมันก็ต้องมีอันต้องแยกจากกัน เป็นสัจธรรมครับการพบการเจอกันการจากการพลากกันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าสุดท้ายมันไปกันได้มันก็ไปได้ ถ้ามีอันต้องจบก็ต้องจบ นี่ผมทำนายแบบไม่ลำเอียงเลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ตรงนี้แล้วครับว่าในท้ายที่สุดมันจะชักนำให้เป็นแบบไหนต่อไปนะครับคิดเห็นยังไงนะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับนะขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นแสงสว่าง ที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกนะครับผมลืมแล้วว่าประโยควลีตอนท้ายคลิปต้องพูดไงนะขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มจำได้แล้วและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับ ตัดสินใจเอานะในรูปแบบตรงนี้ นะครับคิดยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้แต่ต้องคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับนะไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมสวัสดีจ้า Merry Christmas ครับ